ใช้ได้ทุกวันแบบไม่สะดุดตานะทุกคน รีวิวมาสคาร่าคิ้วแบบไม่อวย real ๆ ฉบับคนซื้อเองแกะของลองเลยมาสคาร่าจาก laglace ออกมาทั้งหมด สิบ เฉดสี เราก็เลือกกดเฉดสีที่คิดว่ามันจะใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ แบบทุกวันแบบไม่อวย เลือกซื้อสีที่แบบที่คิดว่าน่าจะใช้ได้ทุกวัน น่าจะใช้ทุกวันบนพื้นฐานความจริงที่ไม่เวอร์เกิน เข้าใจแหละว่าเขาทำมาเป็นแฟชั่นนะทุกคน ใครที่แต่งตัวแต่งหน้าอะไรแบบทำผมสีแรงๆอะไรอย่างเงี้ยก็คงชอบกัน แต่บนพื้นฐานความจริงของเรา เราก็เลือกสีที่คิดว่า เอ้ยมันน่าจะใช้ได้จริง ๆ แบบที่ไม่สะดุดตาคนอื่น หรือเปล่า เราเลือกมาเป็นเฉดสี ศูนย์ห้า นะทุกคน คิดว่าสีนี้แหละ มันน่าจะใช้ได้บนชีวิตจริงประจำวันของเราแบบไม่อวย เอาแบบปัดไปแล้วแบบ เออ มันไม่สะดุดตาชาวบ้านชาวช่องเท่าไหร่ จริง ๆ ลังเล ศูนย์สี่ กับ ศูนย์ห้า นะทุกคนแบบถ้าทำผมสีอ่อนนะน่าจะเข้า แต่จริงๆผมดำกับสี ศูนย์ห้า นี้ก็เข้านะ แบบไม่อวยนะ แบบไม่ฉีดยา รีวิวแบบไม่ฉีดยาว่าแบบอุ้ยใช้ได้ตลอด คิ้วมันดู soft ขึ้น พอเป็นสีอ่อน อึบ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 อ่ะเราคิดว่าสีเนี้ยกับเราอ่ะกำลังพอดีแล้วเข้ากัน เป็นสีที่ไม่สะดุดตา เห็นปะอันเนี้ย before หน้าสดนะ อันนี้ after ก็อ่อนลงพอควร ตัวมาสคาร่าปัดง่ายนะทุกคน ควรจะปัดรอบเดียวให้มันแบบจบ เพื่อป้องกันไม่ให้มันเป็นก้อนนะทุกคน แล้วก็เรียงเส้นสวย เราว่ามาสคาร่าคิ้วมาเหมาะกับคนที่มีคิ้วอะใครที่ขนคิ้วน้อยก็ ก็มันจะใช้ยังไงอะมันออกสีที่ขนคิ้วอะก็มีความ soft ลงเห็นปะ ก็ยังสะดุดตาอยู่นะ เอาแบบ real ๆ แบบไม่ฉีดเลยนะ นี่ย้ำหลายรอบเลยว่าแบบไปรีวิวจริง ๆ แบบไม่ฉีดอะฉบับคนไม่แต่งหน้า ฉบับคนผมดำ ฉบับคนแต่งตัวธรรมดาที่แบบเนี่ยใส่เสื้อ Home to My Heart ใส่เสื้อยืดเปล่า ใส่เสื้อ clean clean ไม่แต่งตัว ทากันแดดได้ก็บุญแล้ว อันนี้คือ สี่ศูนย์ห้า นะทุกคน ใคร character ใกล้เคียงกับเราก็ ศูนย์ห้า ก็รอดนะ เสื้อยืดคอกลม ผมดำไม่เซ็ตผม ทากันแดดอย่างเดียว กางเกงขายาว กางเกงวอร์ม กางเกงยีน รองเท้าผ้าใบไปยิม character แบบเนี้ยสีเนี้ยรอด ความคิดเห็นส่วนตัวนะทุกคน เรามั่นใจแค่นี้แหละ เราไม่สามารถที่จะแต่งตัวธรรมดาแบบที่เราได้ แล้วก็แบบคิ้วชมพู คิ้วน้ำเงินมันไม่ไหวสำหรับเรานะ มีใครลองสีไหนแล้วบ้างแล้วแบบใช้ในชีวิตประจำวันรอดกี่สี คอมเมนต์คุยกัน มีสีอื่นอยากให้เราสวอตให้ดูไหมจะได้ไปกดมาเพิ่ม ที่ based on ความจริงว่า